ความบ่
จ้ะ
เออ โอเค อันเฮาเฮา
พ่อว่าจังไดก่องวดนี่
ซื้อหลายได้หลายซื้อน้อยได้น้อย
หืม
สิบหกตุลาคมเนี่ย
เออสิบหกนี่เลขในชุดนี้ละจักมันสิออกในชุดใดมันออกอยู่แล้ว
แต่ว่าอยู่ใน
ถามอยู่อันอันอันไหมทุ่มมันผู้ชายทั่วมานั่นว่าสิได้มาบ่ล่ะว่าซั่น
โอ
ครับ
้
ได้มาซั่นเนาะ
<laughs>
คือบ่เห็นมาซั่นเนาะ
ทีมงานบ่
ทีมงานนะ
โอ้เพิ่นโทรมาหาบ่
มันไกลเนาะบ่เว้าเว้าแต่มื้ออันมาเอาซั่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าสิได้มาอีกบ่เนาะเลขหวย
พระเจ้ากำลังเคลียร์งานอยู่พ่อ
มันต้องได้มานั่นล่ะ เออ
มัน
มางวดนี้ก็ได้มาอีกซั่นเนาะ
ค่ะ
ซื้อหลายได้หลายซื้อน้อยได้น้อย
เออ มันจั่งซั้นล่ะเนาะ
แม่นบ่แม่
นี่เท่านั้นละ
การลงทุน
แม่น
ครับ
มีเท่านี้ละ
มันก็จั่งซั้นล่ะสิไปว่าซื้อบนล่างนี่บ่บ่ได้ว่าอั่นบนเป็นบนล่างเป็นล่างงวดนี้แต่ว่าเลขดับนั่นบนดับห้า
ดับตัวใดพ่อ
บนดับห้าล่างดับสี่
บนดับห้าล่างดับสี่
ดับดับพี่น้อง
ดับสี่นี่ขาไก่กินฮอดขนคือเก่า
ฮะ
หืม
ขาไก่กินฮอดขนคือเก่าตัวสี่นี่สี่นี่ดับสี่ล่างเด้
ตัวใดก็ครับ สี่ล่างเนี่ยบ่ครับ
เออ
บ่มาเลยบ่ครับ
ถ้าบนนี่ดับอยู่แต่ว่าบ่ประกันปานใดนะ
ครับ
ดับสีล่างขาใกล้กินฮอดโคน
เออ
ขายไก่กินปลาเลาว่า
<laughs> มันหาปลาเนาะ
เฉพาะตัวนี้ไงตัวนี้เฉพาะ
ค่ะ
เออ
เน้นเน้น
เฉพาะสี่
เฉพาะสิ
เฉพาะสี
เฉพาะสี่เด้ล่าง
ขาไก่กินฮอด
บ่ได้ว่าบ่ได้เลือกว่าบน
ล่าง บ่ได้เกี่ยวกับบน
เดี๋ยวให้ถามแหน่ไอ้แสดงว่างวดนี้พ่อมั่นใจว่าสี่นี่บ่มาแท้แม่นบ่นี่
บ่ได้เกี่ยวกับบน บ่มาผู้ใดซื้อก็เสียเงิน
นั่น
อืม
แต่ว่าซื้อบนคันซื้อบนนี่บ่ประกันเด้คันบ่ซื้อล่างเด้
ล่าง
คันเจ้าซื้อล่างนี่
มีแต่เสียเงิน
เสียเงินอย่างเดียว แต่ว่าบนบ่แน่อาจจะมาแม่นบ่ค่ะ
มันก็มันก็เคยมีอยู่มันเคยมีเขาบนหลายเทื่ออยู่ตัวตัวดับตัวนี่
อืม ค่ะ
ครับ
มันไปบนคันดับดับล่างมันสิไปบนจังซี่
ค่ะ
ตาตัวหานี่หนึ่งหันมันเป็นหนึ่งแม่นบ่ล่ะรับหนึ่งไปก็บ่มีหยัง
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้หาบาดนี้
ค่ะ อืม
บาดนี้ตัวหม้องนี้มันหม้องนี้มันได้มันได้อิหยังนั่นหั่น
ติดสี่บ่ครับ
เอองวดก่อนนี่หวะรับหนึ่งวะงวดก่อนนี่หนึ่งกับสามเนาะ
ค่ะ
หนึ่งกับสามมันก็มันก็บ่มีจักตัวเดะล่ะ
ครับหกตัวยังบ่มีอยู่แม่นบ่ครับ
บ่มีเลยทั้งหนึ่งทั้งสามทั้งหกตัว
ครับ
<laughs> บาดนี้บ่ประกันนี่บ่ได้ประกันว่าหกนำหกตัว
ครับ ดับสนิท
ค่ะ
มาอยู่แล้วหนึ่งเพราะว่าของเล่นหนึ่งมันมีอยู่หนึ่งสองสามสามตัวอยู่หนึ่ง
ครับ
ตัวที่มั่นใจว่าสิมานี่ ตัวใดแน่พ่อ เลขวิ่งนี่
อืมวิ่งในนี่ศูนย์กับเก้าซิ่งกันออก
ครับ
เขามาออกนำกันเด้
ตัวที่ซิซิ่งกันออกนี่คือ
ซิ่งกันออกนี่ศูนย์กับเก้า
ศูนย์กับเก้า
มันแปดเก้าศูนย์หนึ่งเลขเต็ม
อืมแปดเก้าศูนย์หนึ่งสำหรับเลขเต็ม
มันเลยมาได้ ที่จริงเลขสี่ตัวนี่เฮ็ดให้ก็ออก
ค่ะ
ผู้ใดเก่งจับใส่รถนี่มันมีตัวเดียวว่าคักๆนะ
ค่ะ
มาจับเลยเขาลางคนก็ว่าเจ็ดลางคนก็ว่าหกก็ว่าไปเห็นบ่ล่ะ
อืม
ในเลขสูตรมันบ่มีหกมีเจ็ด
อืม
ก็จักสิเฮ็ดได้แล้วเนาะ
บ่มีหกมีเจ็ด
คันมันผิดก็คือมันก็มีอยู่เด้ล่ะนี่เด้สิบเจ็ดกับเก้าเจ็ดนี่
ค่ะ
มันมีอยู่แต่หกมันบ่รู้จักสิจับใส่นะ <laughs> หกก็ได้ก็มันออกมาหกก็ผิดล่ะ
ค่ะ
เป็นเลขตัวเดินซำเด้เลขหกมันจับได้จั่งซี้ไปสูตรมันเนาะจักสิเอาจั่งใด
เฮ็ดตามสูตรเนาะค่ะพ่อ
อ่าเฮ็ดตามสูตรถูกก็คือถูกบ่ถูกก็ผิด
ครับ
แต่ว่ามันถูกเดะ
ปกติ
แต่ว่าสี่มามาแน่นอนล่างแม่นบ่ครับ
บ่มา
ปกติเลขของพ่อนี่พี่น้อง ตอนนั้นมันเข้าสามสามโตวนี่
ดับสนิทนะครับเนาะ
เดินดีแท้เด้ เข้าหลายงวดต่อกันเลยเนาะพ่อตอนนั้นเนาะ
ก็ช่วงตอนกี้มันมันมันเดินอยู่พอใช้อยู่
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เข้าสองโตว
มันก็มามา อั่น เรามาจับสูตรใหม่เนาะมันสิเอาสูตรเก่าบ่ได้เฮ็ดแต่ละไปมันก็ดันไปเรื่อยๆอยากให้มันถูกเว้าง่ายง่ายโลด
ครับ
ก็ต้องวิเคราะห์เข้าไปตาม
ฮ้วยสิไปอั่น
อันนี้เนาะ ตามเลขเนาะ
สิไปเอาแต่สูตรเก่าเขียนออกมาออกมาอยู่หั้นโอ๊ยบ่ทันโดนเพิ่นหมดไปแล้ว
มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ออกสี่งวดห้างวดก็มิดหมดล่ะ อันนี้บ่มีหมด
ค่ะ
ทุกงวดที่ถูก
ทุกงวดที่ถือ
ถูกหมด
สูตรใดนี่พ่อ
อันนี้มันสูตรของ <coughs> ได้มานำเพิ่นแต่อั่นพู้นน่ะแต่อั่นศรีสะเกษ
แต่สูตรนี้บ่มีเบิดเนาะพ่อเนาะ
บ่มีหมดเพราะว่ามันเลขสิบตัวเดะมันสิหมดเป็นบ่
โอ้ <laughs>
<laughs> เอาเลขสิบตัวมาตั้งเนาะ
สูตรนี้
มันเศษโอ้เลขเก้าตัวมันเศษมันเศษหางวดนี้
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนนี่เศษไอ้หนึ่ง
อืม
อันดับทั่วไปนั่นก็คืองวดก่อนดับสามแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปกมาดับสามล่างนี่บาดนี้ดับสี่มันสิออกบ่นี่
อ่ะ พี่น้องสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามนะคะ เป็นตัวเลขของพ่อชัยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ จะเป็นงวดวันที่
ไปอั่น
สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
งานอันนี้เขาเจ้าเขาเจ้าก็ถามอยู่ ถามหลาย
นะคะ เอฟซี
อ๋อยกยกให้เบิ่งนะ
คือนั่นน่ะ
นะคะ
จ๊ะพ่อ
คือนั่นนั่นแท้ว่าซั่นคือ
เอาภาพนิ่ง
เบิ่งตัวเลข
ไม่
นะพ่อ
เอฟซีว่าคือนานมาแท้เจตังว่าสั่นเขาเขาเจ้าก็
บ่ให้กันนะ <laughs> เอ้า
ถามอยู่ได้พ่อ หนูก็อยู่อุดรเนาะ
อืม
มันก็เลยบ่ได้มานะคะ
มื้อนี้มาแล้วมาแล้วเข้าไปเบิ่งเด้อเอฟซี
อ๋อเขาเบิ่งเขาเบิ่ง
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพอเด้อให้แคปหน้าจอก็ยกขึ้นนิดนึงพอนิดนึงโอเค อ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะสำหรับตัวเลขของพ่อชัย
มันก็บ่ไกลปานใดดอกแต่วันที่อิหยังมื้อ
งวดนี้
แปดจ้ะ
นี้ที่แปดนึงเนาะ
ค่ะ
ของก็ออกพรรษาเพราะว่าทุกคนกันยากออกพรรษาจ้ะ
เออ โอ๊ยบ่ให้เว้าดอก
รอเอาบุญ
งาน
จำไว้
ก่อน
บุญแล้ว
เด้อค่ะ
คอยมาเอาโชค
บาด
บานี้โซกด้วยบัดนี้เนาะพ่อ
บาดนี้ก็เอาโชค มีแต่โชคบาดนี้
จ้ะ
ออกพรรษาลาพระเจ้าฮับเอาโศกอย่างเดียวล้วนๆงวดนี้สี่บ่มาลางขันมาขาไก่กินฮอดขน
อืมแม่ประเทศ ไปยังแม่เลยค่ะ ได้เด็กตัวซื้อซื้อ
เออสี่
อีพ่อวาจั่งสิ
ของเขา
สี่เด้
สำหรับสี่เด้เนาะพ่อ
ข้างบนแล้วพ่อ
เอาสี่บนห้า
ดับนะคะ ตัวดับ
แล้วบนนี่
ค่ะ
มาล่างบ่ว่ากัน
อ่า
ล่างมันออกไปหลายได้หลายอย่างคือกันเนาะ
บนบนนี่ดับหยังพ่อ
ดับสี่
บนดับห้า
โอ้
ล่างดับสี่
บนดับห้า
ล่างดับสี่
จ้างกับบ่มาล่างดับสี่
ขาไก่กินฮอดขน
ถ้ามาขาไก่กินฮอดขน พี่น้องฟังเอาเด้อ
แต่ว่าเขาเจ้าก็มักเดะล่ะว่าจั่งซี้
เนาะ
ก็อยากหัวอยู่คือกัน
เจ้ามักเบิ่ง
มันท้าทายดีเนาะพ่อเนาะ
มันเว้าม่วนนำ
โอ๊ยจักสิว่าจั่งใดล่ะซั้น
มันมีสีสันค่ะพ่อ
พี่น้องต้องเข้าใจเด้อพี่น้องการเฮ็ดเลขนี่มันต้องมีอารมณ์เว้านัวหัวม่วนเด้
เออ มัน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  เออคันบ่คันบ่ไปจั่งซั้นมันก็บ่ได้เนาะ
ค่ะ
คันมันผิดมาก็จะบ่มีผู้ฆ่าให้กินดอกเบิ่งทรง โอ้ยเดี๋ยวมันก็
บางคนขาดจนหมดใกล้หมดเหล้าแล้วเตี้ย
เออ ก็ไปตามอันนั้นมันซื่อๆนี่ล่ะ
อ่าก็เว้าม่วนกันไป
เออ
มันมันคล้องกันดี
มันก็บ่ค่อยผิดอีหลีเดะ
อ่าแม่นเยอะ
อ่า
อันว่าดับเดี๋ยวนี้ดับเดี๋ยวนี้คำนวณไล่มาเลยก็ได้นี่ยาวๆนี่
สูตรพ่อ มันแห่ง
ตามสูตรนี่ล่ะ
บ่มีผิดจักเทื่อ
แต่ว่าผู้เฮ็ดนี่มั่นใจเกินร้อยพู้นแหล้ว
โอ้ยเนาะคันคันสิเฮ็ดออกมาบ่นี่
ค่ะ
บ่มีผิด
อืม นี่แหละพี่น้องก็คือความมั่นใจของพ่อชัยแต่ว่าก็เฮาก็
คันยามออกมามันบ่ถูกก็ความมั่นใจก็ฮวบคือกันแล้ว
อย่าว่ากัน <laughs> ก็ธรรมดาละ
ไปไสคือบ่เห็นเขาว่าคือบ่เห็นอยู่เปิดไปหาไปไสก็บ่มีมีแต่ว่าพิมพ์รอพิมพ์รอว่าซั่นโอ้ยบ่จักคือกันแหล้วซั่นเนาะ
ค่ะ <laughs> หนูอั่นถ่ายภาพนิ่งลงให้เพิ่น แล้วบัดนี้หนูก็ว่าพิมพ์รอเด้อเพราะว่าบ่ทันได้มาจากอุดรน่ะแหมค่ะ
อืม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลาย
อา
ๆ ขอบคุณพ่อชัยนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง
เบิ่งเอาเด้อบ่ซื้อบ่ได้เงิน
สี่นี้ไม่มาล่างนะคะอย่าลืม
คืองวดหนึ่งหั้นน่ะมีแต่ว่าอันมันมีอยู่มันมีหลายคลิปโพดเนาะมันมีอันบนพร้อมหนึ่งหั้น
ค่ะ แม่น
เราไปเฮ็ดบนเป็นบนล่างเป็นล่างบาดนี้มันเลยสับสับสนกันว่า
ค่ะ
เขาไปเห็นตั้งแต่บ่บ่ว่าอั่นบ่มีอันตัวนั้นเดะเขาบ่เห็นเดะว่าสูตรล่าง
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสูตรแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เห็นทางบนมันอยู่ไสอั่นแปดเจ็ดเขาว่าอยู่ไสว่าซั่น
อืม เอาพ่ออันเว้าให้ เอฟ ซี ฟังใหม่ก็ดูอันเลขดับไหมค่ะ
เลขดับ
เลขดับ
ล่างคือสี่
ล่างสี่บ่มาบ่ค่ะ
สี่บ่มาเลยล่าง
ถ้ามาเด้ค่ะ
ผู้ใดซื้อก็เสียเงินซื่อๆคันมันมาก็ค่าไก่กินฮอดขน
อ่า อันนี้คือเลขล่าง
เลขล่างเลขล่างนี่ไปออกบนไปออกบนนี่บ่ว่ากันเด้
บัดนี้เลขบนเด้บัดนี้ เลขบนเด้บัดนี้
เลขบนนี่
ดับหยัง
เลขบนมาออกล่างก็ก็ได้คือกัน ดับห้า
ค่ะ ดับห้า
ดับคนละมันสับกันนะ
บ่มาแท้บ่ค่ะ
บ่มา
ถ้ามาเด้พ่อ
คันปีนี้เอ่อค่าไก่กินฮอดขนคันมา
อ่า โอเคจัดไปพี่น้อง
ตัวนี้ก็ได้ตัวห้านี่
เป็นแนวทางนะคะ
ผู้ซื้อไปก่อนแล้วก็สิหมดหลายบาทอยู่
<laughs> ขอบคุณค่ะพ่อชัย
สุดท้ายนั่นเขาโทรมาให้สี่ตัวซั่นเดะ
หืม
ให้สี่ตัว
โทรมาว่าจะได
สี่ตัวซุมลง
บ่
เขาโทรมาเอ้าเขาก็ได้เปรียบอยู่
เจ็ดแปด
โทรมา
มันซื้อบนล่าง
เขาเนาะครับเนาะตัววงเนาะครับเนาะ
เจ็ดแปด
มีเลยครับหลักฐานอยู่ข้างในนะเกี่ยวของพอใช่นะครับ
ค่ะ เอากับตัวที่วงไว้เป็นตัวนั้นเนาะพ่อเนาะ
มันมีอยู่มันไปถือแปดเจ็ดอันนะเป็นมันไปถือตัววง
ค่ะ
ครับ
มันเข้าตัววง
เขาตัววงซุมสี่ตัวนั่นเขาก็เขาก็เลยบ่ได้เขาก็เลยเล่นบนล่างนะ
ให้ล่างออกบน แต่ว่าปกติเขาเจ้าเสี่ยงโชคเขาเจ้าก็เอาบนล่างเด้
เขาบ่ล่างอยู่แล้วคนคนที่ซื้อน่ะเขาบ่ได้ไปอั่นนั่นดอก
ค่ะ ชุดนี้ทั้งบนและล่างนะคะ เอฟ ซี
เขาซื้อหลายได้หลายซื้อน้อยได้น้อยงวดนี้
ใช่ปะครับ
พ่อเอาลงพ่อพ่อเลขลงนะจ๊ะ
ซื้อหลายได้หลายซื้อน้อยได้น้อย
สี่ร้ายได้หลายสี่หน่อยได้หน่อยทั้งบนทั้งล่างมา
ว่า
ความความลงก่อนพ่อ
พ่อ
ปิดไว้ก่อน
เดี๋ยว
ความเลข
ปิดไว้เลย
เออ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ